สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธวันนี้ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว ศาสตร์เชื่อมจิต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เข้ามาแล้วฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ ศาสตร์แห่งการเชื่อมจิต ถ้าพูดถึงการเชื่อมจิต ถือว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ ซึ่งปาฏิหาริย์ในทางพระพุทธศาสนามีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน คือ อิทธิปาฏิหาริย์ การเหาะเหินเดินอากาศทะลุกำแพง อาเทศนาปาฏิหาริย์ รู้วาระจิต ลักษณะนิสัย ความคิด และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่สามารถทำตามได้ และเกิดผลตามนั้นได้จริง เช่น สมาทานศีล แล้วผู้นั้นรักษาศีลห้าได้ เกิดความสบายใจ ไม่ร้อนใจ การทำสมาธิแล้วเกิดความสงบขึ้นในใจ นี่คือปาฏิหาริย์ ดังนั้นการเชื่อมจิตจึงจัดอยู่ในหมวดอาเทศนาปาฏิหาริย์มีอยู่ 3 แบบด้วยกัน 1. พระพุทธเจ้าสมัยพระโพธิสัตว์ จะรู้สังเกตดูจากชั้นเชิงของมหาชน รู้ว่าคนนี้เป็นคนธรรมดา ควรกับสิ่งนี้ รู้ว่าคนนี้เป็นคนพิเศษ ควรกับสิ่งนี้ รู้ว่าคนนี้เหมาะสมกับงานอะไร ต้องการอะไร รู้อุปนิสัย การกระทำ สิ่งที่เขาชอบ ซึ่งสามารถรู้ได้โดยอาศัยการสังเกต 2. รู้วาระจิตของคนอื่น รู้ว่าในใจเขาคิดอะไร ทั้งก่อนหน้าและปัจจุบัน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลกัน และหูทิพย์ ได้ยินเสียงในที่ไกล เสียงทิพย์หรือเสียงมนุษย์ พระพุทธเจ้าเตือนไว้ว่า อิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์ไม่ให้แสดง เพราะจะเกิดประโยชน์น้อย โทษมาก แต่ทรงสนับสนุนให้แสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ดังนั้น เวลาที่ได้ยินเรื่องราวปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์ ก็ให้ฟังไว้ มีทั้งจริงและไม่จริง สิ่งที่ควรสนใจคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทำให้เราหลุดพ้นได้จริง จึงจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา สำหรับการเชื่อมจิตที่กำลังเป็นข่าวในปัจจุบัน ขอยกตัวอย่างวิธีการเชื่อมจิต โดยการเชื่อมจิตนั้นหมายถึง เป็นการเชื่อมระหว่างจิตของเทพกับจิตของมนุษย์ โดยการใช้แสงธรรมหรือแสงสีทองที่องค์เพชร องค์แทนผู้ถือธรรมลงมา ได้รับมาจากองค์พระสากยมุนี จะเป็นผู้กระจายและเชื่อมต่อมายังผู้ปฏิบัติธรรมที่ศรัทธา แล้วนำพาไปเข้าถึงการเดินปัญญา เรียนรู้โลกุตตรธรรม ด้วยตัวของผู้ปฏิบัติเอง ซึ่งจะช่วยต่อยอดการปฏิบัติของผู้ปฏิบัติธรรมที่ติดขัดไม่สามารถไปต่อได้ ได้เข้าถึงได้เร็ว เพิ่มโอกาสการเรียนรู้ได้ไวขึ้น ว่ากันว่าการเตรียมตัวก่อนการเชื่อมจิตต้องทำอย่างไร พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตแบบปล่อยวาง ไม่ต้องคิดว่าเราจะทำไม่ได้ จะทำยังไง ทำจิตให้ปล่อยวาง ทำจิตให้นิ่ง แล้วก็ทำจิตให้ผ่อนคลาย อย่าไปมีอารมณ์โกรธที่ตัวเอง อย่าไปมีอารมณ์ตื่นเต้นหนักหนา มันจะเป็นอุปสรรค ให้ทำใจสบายๆ ทำจิตแบบอารมณ์ให้ปล่อยวาง ขณะเชื่อมจิตต้องทำอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 นั่งสมาธิ กำหนดจิตไว้กับลมหายใจ หรือคำภาวนา เพื่อให้จิตนิ่ง ตั้งมั่น เปรียบเสมือนเป็นภาชนะในการรองรับน้ำฝน ขั้นตอนที่ 2 เมื่อจิตนิ่ง คำภาวนาหายไป ให้กำหนดจิตตามไปพิจารณา ต้นตอจุดกำเนิดไปเรื่อยๆ จนจุดสิ้นสุดของสิ่งนั้น สิ่งที่เห็นคือสิ่งที่เข้ามาให้รับรู้ อาการอย่างไรบ้างที่บ่งชี้ว่าเชื่อมจิตได้แล้ว คือ ตากระพริบ หน่วงหน้าผากระหว่างคิ้ว หน้าผากตึงๆ หนึบๆ เห็นแสงสีทอง สีเขียว สีขาว สีม่วง สีส้ม เห็นเกลียวอุโมงค์ ปลายทางมีแสงส่องสว่าง แสงสปอตไลท์ส่องลงมา เหมือนกำลังจะโดนดึงจิตขึ้นไปขณะหลับตา เห็นภาพเทพที่เราเคารพ เทพที่รักษา เมื่อเชื่อมจิตได้แล้วทำอะไรต่อ ให้น้อมจิตภาวนากับสิ่งที่ปรากฏในสมาธิ ซึ่งคือการเดินปัญญา หมั่นทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง รอเชื่อมจิตในครั้งต่อไป ถ้ามีโอกาส แล้วจะนำประโยชน์นี้ไปพัฒนาตัวเองได้อย่างไร ใช้ยกระดับจิต ลดโลภ โกรธ หลง ช่วยให้มีสมาธิได้เร็ว ได้นาน และดีขึ้น มีปัญญาในการรู้แจ้ง เข้าถึงโลกุตตรธรรมได้มากขึ้น และขั้นตอนสุดท้าย การแตะหน้าผากผู้ปฏิบัติโดยอมเพชร แตะเพื่ออะไร เพื่อกระตุ้นการเชื่อมจิตให้ชัดเจน และเร่งการเชื่อมจิตให้ไวขึ้น อย่างไรก็ดี วิธีการเชื่อมจิตเพื่อเข้าถึงธรรมะขั้นสูงตามแบบฉบับที่กำลังเป็นข่าวในปัจจุบัน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านมีวิจารณญาณ หากใครไม่เห็นด้วยกับวิธีการดังกล่าว ก็ขอให้วิพากษ์วิจารณ์ในกรอบของเหตุและผล ไม่ดูถูกและลบหลู่ความเชื่อของกันและกัน ทั้งนี้จากมติมหาเถรสมาคม ประเด็นการเชื่อมจิตนั้น ไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกแต่อย่างใด การเชื่อมจิตเพื่อให้บุคคลเข้าถึงธรรมกับคุณธรรม 6 ประการ ซึ่งธรรมของพระพุทธองค์นั้น ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง คือ ผู้ใดปฏิบัติ ผู้ใดบรรลุ ผู้นั้นย่อมเห็นประจักษ์ด้วยตนเอง ไม่ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่น ผู้ใดไม่ปฏิบัติ ไม่บรรลุ ผู้อื่นจะบอก ก็เห็นไม่ได้ อีกทั้งวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน คือเป็นวิสัยของวิญญูชนจะพึงรู้ได้ เป็นของจำเพาะตนต้องทำ ต้องเสวยได้เฉพาะตัว ทำให้กันไม่ได้ เอาจากกันไม่ได้ และรู้ได้ประจักษ์ในใจของตนนี่เอง แล้วสาธุชนทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เรื่องราวของศาสตร์เชื่อมจิตก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คัดมาจากมติมหาเถรสมาคม เว็บไซต์ปัญญาภาวนา และ The Tiger ก่อนจากกันไป ฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง